<laughs> กรอบโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์เต็มไปหมดเลย <laughs> สวัสดีครับ ตื่นตอนเช้ามาร่างกายขาดโซเดียม และมีกล่องสุ่มกรอบโปรไฟล์ มันล่อตาล่อใจผมเหลือเกิน ราคากล่องละ เก้าสิบเก้า บาท ทีแรกผมกะจะซื้อ หก กล่อง แต่ขาดตังค์อยู่ สาม บาท ซื้อไม่ได้ ผมเลยกะจะเติมเพิ่มอีกสัก สิบ บาท เพื่อจะได้มาสุ่มสัก หก กล่อง นั่นแหละฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร ห้ากล่องก็ก็ได้ แล้วก็มันมีกล่องละ เก้า บาทอยู่ ก็น่าจะซื้อได้สัก สิบ กล่อง เป็นที่แน่นอนและชัดเจนมากว่าเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือกรอบโปรไฟล์ ผมจึงเริ่มเปิดจากกล่องละ เก้า บาท สิบ กล่องก่อน นั่นแหละฮะ เก้าสิบ บาท ถ้าเสียงผมดูอึมครึมหน่อยก็นั่นแหละฮะ ผมเพิ่งตื่นนอน แล้วเราก็มาเริ่มที่เมนูหลักของเรา เปิดกันที่กล่องแรก เหรียญวิบวับหนึ่งอัน เริ่มที่กล่องสอง เหรียญวิบวับหนึ่งอัน กล่องสาม เหรียญวิบวับหนึ่งอัน กล่องสี่ เหรียญวิบวับสองอัน กล่องห้า เหรียญวิบวับหนึ่งอัน ห้าร้อยบาท กูได้เหรียญวิบวับมาไม่กี่อัน แล้วมันต้องใช้เหรียญวิบวับเท่าไหร่ในการแลกกรอบโปรไฟล์ คำตอบก็คือ สี่สิบกว่าอัน น้ำตาจะไหล